ขึ้นไปยัง
เอ้ยเผ็ดเผ็ดแห้ง บ่ไหวแล้ว
โอ้ยจะแม่นคัก มาแล้วจ้า อีนั่นมาแล้ว มาแล้วจ้า อีนั่นมาแล้วค่ะพี่น้องพาพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวรอบดึกโอ้ย ลูกเห็ดแบบแซ่บ ลูกสะใภ้แม่ย่านิลา พาพังแต่ก่อนพาพังตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็นพาปังแล้ว โอ้โหเกือบหล่นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ว่ามันสิได้ ใส่แนวห้องซะบ่ เดี๋ยวหาแนวห้องก่อนหาแนวห้องก่อนมันสิไหลใส่เจ้าของ โอ้ยละโน นี่ ต่อค่ะต่อ ปาด อีพ่ออีแม่ โอ้ย ขนาดต้ม3ห่อเท่านั้นนี่ คนตาตัด ทะเลบุก คือเห็ดคักเห็ดแน่แท้ อึ๊บ เพิ่มความหอมค่ะพี่น้องปาดแสบๆรอบดึก กินแบบบ่ทันปรุงก่อนบ่ทันใส่พริก เอ้ย ดูเส้นดูเส้น ชอบมากเส้นเล็ก ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ โอ้ย กุ้งค่ะ แซ่บๆเลย อร่อยมาก
กินอีหยังวะ
รอแป๊บเดียวค่ะ
น้องนั่นน้องนั่นกินหยังนี่
มาค่ะแม็กซี่ มากินก๋วยเตี๋ยวรอบเดียวค่ะ
เมียนบ่ให้กินน้ำเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวลูกสะใภ้แม่
โอ้ไปจังไหนล่ะ
ขามไปโหลดค่ะขามไปโหลด
โอ้ไปแนวนี้เนาะ
กำลังถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
โอ้ยคือเป็นตาแสบแท้ก๋วยเตี๋ยวข้างไหนนี่
สวัสดีพี่น้องแน่ติล่ะ
เอ้าถ่ายคลิปบ่
แม่นค่ะถ่ายคลิป
สวัสดีค่ะพี่น้องแม็กซี่มาละค่ะ
อันนี้ นั่นสั่งมานี่ลาผ้าปัง
เอาเฮ็ดกินเองบ่นี่ ว่าแต่ซื้อมาแต่ร้านไหนบ่แม่นบ่ อันนี้
รอบดึกสิไปซื้อไสเยียงเที่ยงคืนพอแห้งน่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหยังก่อนนี่
นิลาพาปัง
มันเป็นจังได๋ในห่อมัน โอ้นี่บ่
ทั้งมีก๋วยจั๊บทั้งก๋วยเตี๋ยวแม่ลูกสะใภ้แม่ยาเอากินกินอย่าไปสนใจซ่องตอนนี้
นิลาพาปัง โอ้ มึงมาซิมมึง แต่เหี่ยใส่ขากูติเนาะคือได้หลายเหี้ย
อู้อู้ มันใหญ่ไปเถอะ มันให้ท้องให้ บักพริก เอาสูตรกินก๋วยเตี๋ยวมันต้อง
ขากูเบิดแล้วนี่
<laughs> จังใดเด้อ
แสบแสบ
มันถือหอบ่
เออมันถือหัวแสบเบิดแล้วนี่ ตาย ตายมันคือได้หลายเหี้ย
เอากระต้มตามสูตรเขาเนาะ
บู๊
ถ้ากระใส่น้ำปริมาณตามเขาบอกได้ล่ะ
ย หาสีแม่มึงหาหอดหำมันนี่โอ้ยหาหอดหีแม่
สามห่อ
อ๋อ สามหม้อเลยบ่
ที่แรกว่าสิกินผู้เดียวแบบเฮ็ดหลายไว้เน้นแบบโอเวอร์ไว้นะยั่วๆพี่น้องรอบดึก
โอ้ยมึงจะดูกันนะฟาด
ไม่ฮ้อน ใส่บักพริกกับกะทิเข้ากัน
แม่นบ่
บักถั่ว
มึงว่าหมู
เผ็ดออกหูเลยมาค่ะพี่น้อง <coughs> บ่ เครื่องครบ เลือด สู้พี่น้องเลย กินหอนๆมันจังแซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวนิลาผ้าปัง เพิ่นขายอยู่ห้องไหนนี่ ทั้งเพจบ่ เอามือ
อยากพิมพ์ก่อน พิมพ์ไปเลย ได้ลาพาปัง สั่งเลยทุกช่องทาง บอกปานเขาให้ค่ารีวิวนะหญิง
เขาไม่ได้ให้ค่ารีวิวบ่นี่
บัว มันแจกฉันก็เลยซื้อมาสั่ง
แม่นบ่ต้องมาแล้วเด้อ
เอาฉันก็เลยสั่ง
ต้อง
มากินแบบนี้โอ้ยลิ้นฉันท่านกัน
มาแล้วเด้อโฆษณานี่เด้อนิลาเด้อต้องมาเด้อจ้ะ
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะสปอนเซอร์ต้องเข้า
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเด้อจ้ะ
ตุยจ้ะ แซ่บมาก มากินแบบบ่ปรุงเลย
แม่นบ่
ปรุงบ่ใส่พริกบ่
ก็แซ่บอยู่ได้ล่ะใส่ในจังหน่อยก็ได้ ใส่จังหน่อยดีกว่าเพิ่มความเผ็ด บีบมะนาวลงหน่อยๆว่าแต่นี่ก็แซ่บไปเด้
ใหญ่เขาตาเด้อ
นี่
ใหญ่ก็คือกินตำบักหุ่งเด้อ
กินกับปุ้นกินกับปุ้น
ห้อยเลยห้อยเลย แดงเดือดแดงเดือด แห้งเพชรกับแห้งแสบ
มะนาวมะนาว มันผสมกันได้ไหม
หอมหมูน่าวแห้งหมูน่าวตัวเต้น
หอมบ่ ขึ้นเลยเนาะ นี่นี่นี่อันนี้ โหระพาให้แน่นะจักหน่อย เออ นั่นน่ะเปียกเบิดนะหำกู โอ้ย
เป็นอย่างไรเย็น
เอ้ยมันย่อยนี่ที่แหละ หามือเอ้ย โอ้ย
โอ้
พี่น้องอาจสิบ่เห็นค่ะ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยเปียกเบิดแล้วมีตั้งแต่น้ำซุป หามันหล่นลงมานี่นี่
ค่ะ
เต็มขาเบิดเลย
อร่อยยันไส้
อร่อยยันไข่เลยทีนี้ โอ้โห
แซ่บเนี่ย เบิ่งเดี๋ยวควัน
โอ้
อุ้ย
นะ
ร้อนจริง
กุ้งบักหลายหนึ่งคือบ่ผู้เกียเอ้า
เลือดเด้งๆเลย โหระพา เสียงยังหัน
เสียงเอื้อมที่ล่ะ
นี่คือเสียงอื่นห้อง
โอ้ โอ้ได้การได้การได้การคือว่าได้การอยู่ค่ะ
สรุปสิ ลูกชิ้นปลาแสนอร่อย
แม่กินจังไหนก็มันคือยังคือเก่าอยู่เด้
โอ้โหเธอดู กุ้ง2 โล เลือดอีก จักก้อน3 ก้อน
โอ้ย
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา2 ห่อ
2 ห่อ
ปาด มันก๋วยเตี๋ยวเด่น ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเลย
ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ ลืมพูดอันนึง
อันไหน
พี่น้องรับชมจากจังหวัดใดคอมเมนต์เข้ามาให้หน่อยเด้อ ตอนนี้ท่านบอก
ท่าน พี่น้องรับชมจากจังหวัดได้คอมเมนต์เข้ามาเลยด้วยจ้ะ
ฝากเนื้อฝากตัวเนี่ย FC นันทพรหลายเด้
อยากให้แม็กซี่ไปกินอีหยังกับนันทพรกับเมนเขามาบอกหน่อยด้วยจ้ะ แม็กซี่ขอฝากเพจบ่าวแม็กในด้วยจ้ะบ่าวแม็กแฟนเพจนะจ๊ะเพิ่งเฮ็ดเพจใหม่
บ่าวแม็กนี่สาวพร
<laughs>
อ้ายปิงก็
ปิงเขาหีบ่ปิงเขาหีก่อย จากมือเขาหาคลิปไปไทยอันนะเก็บดอกบัวเนาะพี่เนาะ อยากได้อยากได้นี่
ไผจะเป็นผู้ถีบไผ นั่นแต่พ่อนหวายน้ำบ่เป็นได้บัด
เขาแบบเป็นผู้ลงน้ำร้อยเห็นตัวชม
อู้ยเพชรออกหัวเลยบอก ลูกโดด โหวันเพชรก็กินเนาะพี่น้อง บ่ว่าไผ โอ้ย
โอ้ยอิ่มแล้วเว้ยเหมือนกัน
เสียงอึ่งห้องอีกแล้วเนาะ
เสียงอึ่งห้องอีกแล้วพี่น้องบ่ธรรมดาเด้อ
ใส่ผักเป็นหัว ใส่ลูกโดดร้องหันน้ำตาแตกเลย โอ้ย เดี๋ยวอยู่พี่น้องรอบดึก ก็เป็นแซ่บอีหลีเลยเนาะผู้เพิ่นเบิ่งนะแต่ว่าเฮาผู้กินก็แซ่บอีหลีเลยเนี่ย
โอ้ยเฮาผู้กินก็แซ่บที่ได้ แซ่บพร้อมที่เลยนี่
แซ่บยัง
<laughs> บ่แซ่บจังได๋ล่ะ <laughs> เต็มไข่กูเลย เฮ้ย
โอ้
โอ้ย พี่น้องครับ พี่น้องคะ
เนี่ย ไผขี้คร้านออกนอกบ้านซื้อติดไว้เลยเนี่ย แซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวยังสิหลายๆแห่งจะสดเอาจนว่ามันบ่บกอยู่
มักเส้นเหนียวนุ่มดี นี่มักกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กค่ะ พี่น้องมักกินก๋วยเตี๋ยวเส้นหยังคอมเมนต์เข้ามานะคะ ฉันว่า แต่เราต้องพักยกจะข้าว แล้วค่อยกลับมากินต่อ
อ้าววะ
มันหลายแฮง เฮ้ย โอ้โห ถ้ากินอีหยังละขี้มูกแตกนี่แปลว่าการันตีความแซ่บ
โอเค พักยกก่อนจะเข้า โอ้ เผ็ด โอ้ย น้ำตาแตก
โอ้ย
เอาบ่
ลาพี่น้องซะก่อน โอ้ย สำหรับคลิป
พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ ต้องลาพี่น้องไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเฮาขออนุญาตไปพักยก นั่งอมเกีย แจ๊เกียจะข้าวก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมากินต่อ อุ้ย จังได๋ก็ต้องรับผิดชอบซอยกันมันเบิดเดี๋ยวนี้
ขออนุญาตไปล้างขาก่อนครับพี่น้อง
ขาบ่
ขาที่
บ่แม่นเปียกหอดไปพุ่นบ่ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะพี่น้อง อย่าลืม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากเพจใหม่ของบ่าวแม็กแฟนเพจด้วยนะคะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ โอ้ย เผ็ด เผ็ด